แฟนๆคอบอลคาเฟ่ฮะวันนี้ว่ากันถึงไก่ในทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเมื่อสองวันก่อน แฟนสเปอร์ได้ยิ้มอีกแล้วฮะเพราะว่าแองปอสเตโคกูแล้วก็ซนฮึงมินรวบเลยฮะทั้งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนจำได้ไหมฮะเมื่อเดือนสิงหาคมปอสเตโคกูก็ได้นะฮะแล้วเป็นแมดดิสันที่ได้นักเตะยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นปอสเตโคกูนะฮะมาทำทีมสเปอร์นะสองเดือนแรกเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ได้ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมทั้งสองเดือนทั้งสิงหาทั้งกันยาเขาเป็นคนแรกนะฮะที่ทำแบบนี้ได้นะฮะมาอังกฤษพรีเมียร์ลีกทำงานสองเดือนแรกได้ยอดเยี่ยมทั้งสองเดือนนะฮะและเป็นผู้จัดการทีมคนแรกของออสเตรเลียที่ทำอย่างนี้ได้นะครับ ยอดเยี่ยมมากนะฮะโดยผลงานในเดือนกันยายนนะฮะไม่นับนัดล่าสุดที่สเปอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ ที่บ้านลูตันนะผลงานในเดือนกันยายนเนี่ยก็มีชนะเบอร์ลี่ถึงถิ่นเลยฮะห้าประตูต่อสองที่เทิร์ฟมัวร์วันนั้นซนฮึงมินทำแฮตทริกนะฮะแล้วก็มาชนะเชฟยูแบบเฮงๆนะมายิง เก้าสิบแปด กับ หนึ่งร้อยหนึ่ง <laughs> ชนะที่ลอนดอน สองหนึ่ง จากนั้นก็ไปเสมออาร์เซนอลนะ สองสอง ซนฮึงมินก็ทำทั้งสองประตูเป็นลูก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สองสอง ส่วนกับลิเวอร์พูลซนฮึงมินก็ทำประตูได้ลูกหนึ่งในเกมที่เอาชนะหงแดงได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นทำให้ซนฮึงมินได้นักเตะยอดเยี่ยมสี่ครั้งแล้วนะฮะโดยสถิติสูงสุดของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นแฮร์รี่เคนเคยได้ไปเจ็ดครั้งกูนาเกโรก็ได้เจ็ดเจอราร์ดได้ไปหกคริสเตียโนโรนัลโดได้แค่หกเองนะฮะเวย์นรูนี่ได้ไปห้าแล้วก็ฟานเพอร์ซี่ได้ไปห้านี่คือนักเตะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนนะฮะที่มีสถิติเหนือกว่าซนฮึงมินนะครับตอนนี้อยู่กับทีมชาติเกาหลีใต้นะฮะในเกมอุ่นเครื่องกับตูนิเซียเกาหลีใต้ชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์วันนั้นซนไม่ได้เล่นเลยฮะมีชื่อเป็นตัวสำรองและไม่ได้ถูกเปลี่ยนไปอันนี้ถูกใจแฟนสเปอร์มากมากๆนะ <laughs> อายุสามสิบแล้วใช้แล้วจริงๆอ่ะซนมีอาการบาดเจ็บนะเราจะสังเกตว่าปอสเตโคกูถ้าเกิดว่าสเปอร์นำขาดเขาจะเปลี่ยนออกเลยบางนัดยังเป็นอย่างวันกับลิเวอร์พูลก็ยังเปลี่ยนออกนะฮะทั้งนั้นที่สกอร์ยังเบียดเบียดกันอยู่เกาหลีใต้จะเตะกับเวียดนามในวันอังคารนี้นะฮะ สิบแปดนาฬิกาซนก็น่าจะลงนะพวกมิกกี้ฟันเดอร์เฟนฮอยเบียอูโดจีแมดดิสันเบนเดวิสโลเมโลริชาร์ลิซอนคูลูเซฟสกี้พวกนี้รับใช้ทีมชาติก็หวังว่าจะไม่มีใครเจ็บสักคนนะตอนนี้อาการบาดเจ็บของโรดิโกเบนทานคูมิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยฮะก็มีการยืนยันว่าอีกหนึ่งเดือนไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนนะแต่ comeback ตอนนี้ก็ซ้อมแล้วไบอันกิลก็ซ้อมนะแต่บ้านกิลนี่ไปเที่ยวสเปนนะกับเพื่อนๆนะก็ถือว่าเป็นช่วง สองสาม เดือนนะที่แฟนสเปอร์มีความสุขกันเดี๋ยวรอกลับจากทีมชาตินะสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมในเกม Monday Night นะฮะคือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ก็เก็บมาฝากกันนะส่วนฟุตบอลในวันนี้นะในเรื่องของคัดยูโร สองพันยี่สิบสี่นั่นหมายความว่าสเปนจะชนะนอร์เวย์จอร์เจียจะยิงไซปรัสไม่ต่ำกว่าสองลูกและโครเอเชียครับจะบุกชนะทีมชาติเวลส์ครับผม